สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาพูดในเรื่องของ Indicator นะคะ เพราะหลายๆคนมักถามว่าใช้ Indicator อะไรดี Indicator ที่บอกจุดเข้าจุดออก ชัดเจน หรือ Indicator ตัวไหนที่บอกปุ๊บแล้วกราฟมันจะวิ่งขึ้นหรือกราฟมันจะวิ่งลงเลยนะคะ วันนี้แม่จะมาแบ่งปันในเรื่องของประเภทของ Indicator นะคะอ่ะทุกคนดูด้านซ้ายมือนะคะคำว่า Navigator หรือรูปดาวตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นคลังของ Indicator นะคะ ที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม MT4 นะคะอ่ะตัวแรกเรามาดูกันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังทีละตัวนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะตัวแรกนะคะคำว่า Trend เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ คนที่เข้ามาในวงการเทรดก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า Trend คือแนวโน้ม แนวโน้มคืออะไรอีก ก็คือแนวโน้มว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนั่นเองนะคะคำว่า Trend ใน Trend เนี่ยค่ะ ก็มี indicator อยู่ 7 ตัวนะคะ ที่แพลตฟอร์มเขามีมาให้เรานะคะ ดังนั้นทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมี 7 ตัว เราจะนำมาใช้ทั้งหมดไม่ได้ เราก็ต้องเลือกตัวที่ดีที่สุด มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ แต่มันต้องดีที่สุดสำหรับเราคำว่าดีที่สุดคืออะไร แม่นสุดไหม ไม่ใช่นะคะคำว่าดีที่สุดสำหรับเราก็คือ เราต้องเข้าใจว่าเขาทำงานยังไงคำว่าทำงานก็คือพฤติกรรมเขาเป็นยังไง เมื่อนำมาใช้ร่วมกับแท่งเทียนหรือร่วมกับราคา อันนี้แหละค่ะ เราต้องเลือกออกมา 1 ตัวนะคะ ทั้งหมด 7 ตัวเนี่ยค่ะ เราต้องเลือกมา 1 ตัว แล้ว 1 ตัวนั้นนะคะ มันต้องผ่านการ back test ผ่านการใช้งาน ผ่านการเข้าใจ ผ่านการศึกษา ผ่านการใช้งานจริงๆ กับตลาดจริงๆ มาแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็ต้องดึงมา 1 ตัว เห็นไหมคะว่ามันมีตั้ง 7 ตัว เราก็ต้องดึงมา 1 ตัวนะคะแล้ว indicator ตัวต่อไปประเภทต่อไปนะคะคำว่า oscillator ก็คือเป็น indicator กลุ่มประเภทบอกการแกว่งตัวของกราฟ แกว่งตัวคืออะไร ก็คือแกว่งขึ้นแล้วก็แกว่งลงนะคะ หลายๆคนหลายๆกูรูนะคะ เขาก็จะบอกเสมอว่า indicator กลุ่มนี้ค่ะ มันมักจะมีความ error สูง ให้ค่าผิดเพี้ยน เพราะมันเหมาะกับสภาวะตลาด sideway เท่านั้นนะคะ แต่แม่จะบอกว่าในแต่ละตัวไม่ได้มีดีหรือมีเสียอย่างเดียวนะคะ อย่างบางตัวมันให้ค่าช้า เราก็ต้องไปเลือก time frame ให้มัน matching กัน อย่างบางตัวที่มันให้ค่าเร็วเกินไป เราก็ไปใช้ใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้น เราต้องเข้าใจหลักการ apply ให้เป็นนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาให้มายังไงปุ๊บ เขาวิธีการเขาเขียนมายังไงปุ๊บฉันใช้อย่างนั้นนะคะ บางอย่างมันต้องมีการ apply นะคะ มีการเอาไปใช้ร่วมกับอย่างอื่นด้วยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ indicator ประเภทบอกรอบหรือบอกการแกว่งตัวมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัวนะคะ เราก็ต้องดึงมาใช้นะคะ ทุกคนนึกภาพตามนะคะ การบอกการแกว่งตัวหรือบอกการจะขึ้นจะลงเนี่ยค่ะมีทั้งหมด 13 ตัว ถ้าเราดึงมาใช้ทั้ง 13 ตัว มันจะเห็นอะไรไหมคะ แย่งกันทำงานตายเลยทีนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะมองภาพอะไรไม่ออกเลย เราก็ต้องเอา 13 ตัวเนี่ยค่ะ มาเลือกใช้ 1 ตัวนะคะ เพื่อที่มันจะไม่ได้เกิดการ แย่งกันบอกสัญญาณนะคะ แต่เราเหมือนที่บอกอะค่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาจริงๆนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าให้หยิบยกมาใช้ทั้งหมดเลย ดึงมาใช้ 3 ตัวได้ไหมแม่ เยอะอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวมันแย่งกันทำงานนะคะ เพราะมันทำงานหน้าที่เดียวกัน เป็นตัวบอกการแกว่งตัวหรือตัวบอกรอบนั่นเองนะคะอ่ะเราก็ต้องดึงมา 1 ตัวนะคะ ดึงมา 1 ตัวปุ๊บ เราก็ต้องเข้าใจเขาอย่างดีเลย ต้อง back test ต้อง forward test ต้องผ่านการเทรด ผ่านเจอกันตลาดแกว่งเจอกันตลาดเป็น Trend ทำยังไงนะคะ ตลาด sideway เทรดแบบไหน ตลาดเป็น Trend เทรดแบบไหน มันเลยต้องเอา indicator ที่เราเข้าใจจริงๆ มาทำเป็น trade setup นะคะอ่ะต่อไปนะคะ volume volume ก็คือปริมาณการซื้อขายคำว่า volume ก็ยังมีอีก 4 ตัว เห็นไหมคะว่า มันไม่ได้มีแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เขามี choice มาให้เราเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะดึงอะไรมาใช้นะคะ แต่แม่แนะนำนิดนึงนะคะ ในตลาด forex นะคะ volume มันเยอะมาก บางครั้งการดู volume มันอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะคะ ไม่เหมือนหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยเรายังพอดูได้ว่า volume ซื้อ volume ขายเท่าไหร่นะคะ แต่ตลาด forex นะคะ volume มันเยอะทั้งวันนะคะ แต่เยอะที่สุดหรือ peak ที่สุดก็คือเวลาของ time zone นั้นๆนะคะ อย่างเช่นช่วงเช้าก็จะ peak สุดในช่วงเวลา 8-9 โมงเช้า เพราะมันเป็นตลาดของทางจีนของทางออสเตรเลียของทางญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นช่วงบ่าย peak สุดในช่วงไหน ก็ช่วงประมาณบ่าย3บ่าย4เพราะมันเป็นตลาดของ ยูโรของอังกฤษนะคะ แล้ว peak อีกทีหนึ่งตอนไหน ก็ peak อีกทีหนึ่งก็ตอนประมาณ 2-3 ทุ่ม เพราะเป็นตลาดของอเมริกาของแคนาดา เห็นไหมคะว่า volume อะค่ะมันเยอะนะคะ ดังนั้นเวลาถ้าเราจะเลือกใช้ indicator เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเทรดกับ Product อะไรนะคะ ปกติแล้ว volume แม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แม่ไปสนใจในเรื่องของ time zone ในเรื่องของ timing มากกว่า อันนี้ก็เก็บไว้เลยนะคะ แล้วตัวต่อไป Bill William Bill William เนี่ยค่ะเป็น indicator ที่ อาจจะได้รับความนิยมน้อยหน่อยนะคะ เพราะ มันเป็นสิ่งที่ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ถ้าภาษาแม่ก็คือมันอาจจะไปทำงานซ้ำซ้อนกับ Oscillator นั่นเองนะคะ แม่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ไปเจาะลึกเขาเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่แม่ใช้มีแค่ 2 ตัวนะคะทุกคน ตัวบอก Trend กับตัวบอกการแกว่งตัวนะคะ การเทรดเราไม่ได้ต้องการอะไรมากนะคะทุกคน เราต้องการการ ปูพื้นฐานที่ดี ตั้งแต่เรื่องการเลือก leverage ตั้งแต่เรื่องการทำ MM เลือกตั้งแต่การเข้าใจ time zone เลือกตั้งแต่การจะเทรดตัวไหนนะคะ แล้ว Indicator ค่ะ เป็นแค่ส่วนที่จะมาช่วยทำให้เราอะค่ะ ช่วยเป็นจุดตัดสินใจในการเข้าออเดอร์หรือปิดออเดอร์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าสิ่งที่แม่ใช้ค่ะ น้อย แต่มากนะคะ มากด้วยคุณภาพนะคะ ก็คือหลักๆใช้ Trend นะคะ เป็นตัวบอก Trend นะคะ Oscillator เป็นตัวบอก รอบนั่นเองนะคะ ทุกคนนำไปปรับใช้ได้นะคะ ใช้ให้น้อยแต่ดึงศักยภาพเข้าออกมาใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ